ข้อ เอ หาอัตราส่วนของลูกเบสบอลต่อลูกเทนนิส มีลูกเบสบอลอยู่สามลูก และลูกเทนนิสอยู่หนึ่งลูก อัตราส่วนของลูกเบสบอลต่อลูกเทนนิสคือ สามต่อหนึ่ง ข้อ บี หาอัตราส่วนของลูกเทนนิสต่อลูกเบสบอล อัตราส่วนจะสลับที่กัน ดังนั้น อัตราส่วนของลูกเทนนิสต่อลูกเบสบอลคือ หนึ่งต่อสาม ค่ะ หาอัตราส่วนของลูกโป่งสีฟ้าต่อลูกโป่งสีเหลือง มีลูกโป่งสีฟ้าอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ลูกค่ะ และลูกโป่งสีเหลืองอยู่สองลูก อัตราส่วนของลูกโป่งสีฟ้าต่อลูกโป่งสีเหลืองคือ ห้าต่อสอง ค่ะ เรามาหาอัตราส่วนของรูปวงกลมต่อรูปสามเหลี่ยมกันค่ะ มีวงกลมอยู่สามรูป และสามเหลี่ยมอยู่เจ็ดรูป ดังนั้น อัตราส่วนของรูปวงกลมต่อรูปสามเหลี่ยมคือ สามต่อเจ็ด ค่ะ